พอลล่าฟาดแล้ว ปมอดีตผู้จัดการจั๊กจั่น ลั่นจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก พอลล่าฟาดแล้ว ปมอดีตผู้จัดการจั๊กจั่น ลั่นจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก พอลล่าออกมาอัพ ไอ จี Story พูดถึงอดีตผู้ที่เคยดูแล ชอบโกหกหลอกลวงไม่จบไม่สิ้น ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่น ที่สร้างเรื่องโลกสองใบ พร้อมลั่นว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีกยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่ได้รับความสนใจอย่างมาก หลังนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ออกมาเปิดใจว่าอดีตผู้จัดการคนสนิทของเธอนั้น เป็นต้นเรื่องที่ปล่อยข่าวเมาเรื่องดาราโลกใบที่สอง ซึ่งภายหลังหลายๆฝ่ายก็ได้ออกมาเผยข้อมูล สนับสนุนประเด็นนี้ มีทั้งคนที่บอกว่าโดนเอาชื่อไปแอบอ้าง และข้อมูลที่เคยได้จากคนนี้ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งนี้ได้มีการโยงถึงพฤติกรรมของอดีตผู้จัดการคนดังกล่าว กับเคสของพอลล่าเทเลอร์ ที่เคยพูดถึงอดีตคนดูแลคนหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมแปลกๆตลอดเวลา หก เดือนที่อยู่ด้วยกัน เหมือนโดนหลอกมาโดยตลอด และเขาก็ทำเหมือนจะรักเธอแบบชู้สาว ทำตัวเหมือนเป็นแฟน โดยหลังจากไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วทุกอย่างก็เฉลย ซึ่งหลายคนก็คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นล่าสุดพอลล่าเทเลอร์ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเธอโพสต์ข้อความสั้นๆลงใน ไอ จี Story เป็นข้อความภาษาอังกฤษ แปลได้ใจความว่าเมื่อหลายปีก่อนฉันเคยได้พบเจอกับคนคนนี้เหมือนกัน และก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาแบบเดียวกัน มีแต่เรื่องโกหกหลอกลวงไม่จบไม่สิ้น กลายเป็นว่าตอนนี้ฉันต้องมาเห็นคนอื่นกำลังเผชิญสิ่งเดียวกันและคนคนนั้นก็ยังกระทำเรื่องแย่ๆเหมือนเดิม ฉันเศร้ามากที่จะต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ จะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก พร้อมทั้งแท็กไปหาหนุ่มกรรชัยและจั๊กจั่น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด